โยวัสสวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Rainbow Six Mobile กันนะครับท่านผู้ชมนะ ตอนนี้เขาเปิดให้เล่นในส่วนของ global ไปที่เรียบร้อยสำหรับใครที่อยากโหลดไปเล่นก็ลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะ ถ้าเป็น Android ก็จะเป็นในส่วนของโหลดผ่านแท็บๆได้เลยนะท่านผู้ชมนะโหลดลงได้เลยเดี๋ยวผมทำวิธีสอนลงไว้ให้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะ ส่วนใครอ่าเล่นบน iOS ก็ย้ายไปโหลดที่ Store Canada นะท่านผู้ชมนะ Store Canada นะครับ
Prep time, team.
นี่ ไปลุยครับ
Don't let the enemy catch you with your pants down.
นี่ไอ้รอบนี้มันใคร ping ก็ ping นะมันปล่อยให้ ping ไปเลยนะครับ คือเมื่อก่อนมันไม่ยอมให้เล่นนะ ถ้ามัน ping อ่ะแต่นี่แม่งปล่อยแล้ว โอเค นี่นี่ในลาเซนซี่ผมนี่มาแล้ว ตอนนี้ ping ก็ ping ไปนะครับ ไม่ว่ากันแล้ว ตอนนี้
You've got ten more seconds.
โอเคโอ้ลองนี้ติดมันติดหมดเลยเว้ยลองนี้ มา
Let's move, team. We've got some bombs to defuse.
ลุยดิเพื่อน
Let's watch each other's backs out there.
เข้ามุมไหนได้บ้างวะ เข้ามุมนี้น่าจะได้นะคนดูนะแต่ตัวนี้ผมเอาตัวอะไรมาวะเนี่ย โอ้โหกูว่าแล้วหัวกูแตกเลย โผล่เข้าไปโดนเลยคนดู มันรอเลยมันมันรออิ่มเลยนะเมื่อกี้ สวยสวยเพื่อน อื้อ อื้อ
You're out, but we're putting you on support duty. Only one friendly left standing.
โอ้ฝั่งมันยังเหลือ ฝั่งมันยังเหลือกันครบเลยนะเนี่ย ฝั่งเราแม่งตุยไปหมดแล้ว โอ้เจอของแข็งมาเฮ้ยคนดูรอบนี้ แอ
All friendlies eliminated.
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้ มีเงินคืนเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มาพร้อมกับเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย ทั้ง พับ จี Mobile อาร์ โอ วี Free Fire Valorant และเกมจาก Hoyoverse เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง สิบ เดือน หรือเติมเกมในไลน์พร้อมตอบพร้อมเติม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น ดีวี ใครถึงสองแต้มก่อนคนนั้นชนะนะท่านผู้ชม เออเกมนี้ค่อนข้างจบไวนะครับ รอบนี้เราเป็นฝั่งป้องกันบ้างนะฮะ ทำไมผมเลือกตัวอื่นมาไม่ได้วะ คนดู อุ้ยมันหลบมันเล่นเกมไวอยู่เหมือนกันนะเนี่ย อ่าประตูโอเคตรงนี้ barricade โอเค ตั้งเลยตรงนี้แหละ นี่แหละ
Mobile cover activated!
โอเค
Ten seconds of prep time remaining.
เดี๋ยวหยุดส่องดูก่อนนะครับ ตรงนี้มันทะลุเข้ามาได้ไหมฝั่งนี้ ไม้มันต้องลงมาจากด้านบนนะ ครับ
Enemy is on the way. Don't let them defuse our bombs.
ปึ๊บ
Nest in position!
Jammer deployed.
Nest ready!
ตรงไหน บนแน่ๆเลยคนดู
Blowing charge!
อุ้ย
Duties in place!
Tango in my sight.
Smoke incoming!
We've been wiped out.
โอ้ ฝั่งซ้ายเหรอคนดู ไม่เห็นได้ ไงวะ
The enemy took this one.
แพ้แล้วนะครับท่านผู้
Shake their hands and head home with your chin up.
ชมนะ แพ้ลุย เฮ้ยเกมจบไวอยู่คนดู เออเอาว่ะ พีเอเกนโซโล่ครับไป ลุยกันต่อ เออเกมจบไวมันเล่นไวอยู่นะอย่างงั้นน่ะเข้าท่าเข้าท่า เย้ หาแมทหาแมทอะไรวะ โคตรเศร้าอ่ะคนดูเมื่อกี้นี้เป็นไปได้จังไหน เล่นกันเก่งชิบหายเลยนะคนดูผมบอกเลย <laughs> โคตรเก่งอ่ะเมื่อกี้ผมปั๊บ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 แตกเลยนะ อะไรกันครับเนี่ย มาเว้ยมาเว้ยโอ้รอบนี้นานดีแล้วนะ Take it easy มาว่ะ ไป รอนะครับอืมผมเล่นตัวเนี้ยที่จริงผมควรเอาตัวอื่นมาบ้างนะ ไปเลยเพื่อน เอ่อมุมนี้โอเค
Reinforced!
มุมนี้แหละคนดู แก้วแล้ว
Your position's been compromised.
ไล่ยิงโดนเหมือนกันคนดู
You've got ten more.
สวยสวยล่วงล่วงล่วง ไหน
The enemy's on their way.
โอเคมัน เห็นบอมแล้วแล้วปะโถเอ้ย
Defend the bomb site.
Nest in position!
มาเว้ย รอหลอยใกล้รอหลอยใกล้
Target in the open.
โอเค ไปฮะคนดู มีมาไหมตรงนี้
Defuser planted. Disabling it is your new priority.
มัน planting มัน planting
Blowing charge! Duty's in place! Watch yourself!
นี่แน่
Loading mag.
Half a minute left. You've been made.
เข้าเลยเข้าเลย
Loading mag.
นี่ สวย
Just one hostile remaining.
ดีฟี ก่อน
Defuser's being deactivated.
เอ้ย
Swapping mag.
บังให้ผมไปบังให้เพื่อนก่อน
Enemy defused the bomb.
สวย
That hurts.
อ้าว แก้ไม่ทันเหรอ โอ้โห จบแล้ว อุตส่าห์เข้ามาบังให้ เออมันเกมเกมมันจบไวอยู่นะคนดู เออ มันทำเกมให้แบบจบไวมากนะครับ สองแมตช์จบ สองแมตช์จบเลยนะฮะ บ้าเฮ้ย
It's prep time, team. Make sure you're ready for anything.
ไปฮะ เออ ไม่ยืดเยื้อ ไม่ยืดเยื้อคนดู แต่ผมว่ามันจบ มันจบเร็วไปเปล่าวะ ปิงโคตรปิงเลย ปิงสามสี่ร้อยได้แน่ๆนะฮะท่านผู้ชม ต้องรอมันเปิดเซิร์ฟไทยนะ อันนี้ global มันก็ยัง global ไม่ดี มันเป็นของแคนาดานะครับ
Ten more seconds. Enemy bombs are primed to detonate.
สวย
Find and defuse them.
มา
Okay, guys, time to go. Damn, you've been marked.
ไป ใครมันยิงปืนค้างวะ
Target located.
Swapping mags.
ผมแม่งเล่นกันโคตรผิวอ่ะ
Watch for the blast.
แม่ง barricade ด้วยมุมนี้
Throwing frag grenade.
The enemy's marked you.
มุมไหนด้านล่างสองโอเค ปึ๊บมาทุบเข้าไหมวะ โอเคทุบไม่เข้า
You've been spotted.
Reloading.
มีกล้องแถวนี้นะคนดูผมหากล้องก่อน
Got a hostile.
สวยแตกหนึ่ง
Reloading. Cover.
เอาเรื่องเอาเรื่อง
Frag grenade out.
One minute left.
มันไม่นี่เลฟ
Throwing flashbang.
สวยสวย
Reloading.
One hostile remaining.
สวยสวยสวย
Initiating defuser. Stay frosty.
เอาเว้ยเอาเว้ย
Defuser planted. Time to hack. Enemy located.
สวยเรียบร้อย
Hostiles have been wiped out.
เอาเรื่องจัด ไปเว้ยไปเว้ย อ่า มันดูถูกฝีมือพี่โค้งไม่ได้นะ เนี่ย
Got some prep time before the round really gets going. Use it wisely.
มันชอบมามุมไหนกันวะคุณดูผมต้องหาดูก่อนนะ
Knock up. We've got a job.
โว้โว้โว้ เกาะเกาะเกาะ
Tokamak is open.
สวย เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะมามุมนี้กันนะ เนี่ยมันชอบมามุมนี้กัน ตั้งเลยตรงนี้แหละ
Deploying the shield! Up! Wall is reinforced.
Ten seconds of prep time left.
เฮ้ย
The enemy knows your position.
สวย
Reloading.
Defend both bomb sites and discourage anyone with a defuser.
ลงก่อนครับ ต้องดูนะว่ามันจะเล่นมุมไหน เย่
Hostile located.
นี่ล่วง
Loading new mag.
ล่วงล่วงสวย กดได้
Enemy team eliminated.
เย้
Another round clean and simple.
<laughs> เฮ้ยลูกซองเราแม่งโคตรเอา อ่ะคนดู
Excuse my French, but that was some damn fine operating.
โคตรรั่นโคตรรั่นเออ เอาเว้ยเอาเรื่องเอาเรื่องจะจัด สุดยอดสุดยอดเฮ้ยผมชอบว่ะผมชอบว่ะ แจ๋วเลยว่ะเกมนี้ อ่าคนดูเฮ้ยก็ถือว่าใช้ได้นะไม่ขี้เหร่นะ ถือว่าถือว่าจัดมาดีเลยแหละ ไปลุยกันต่อคนดูเกมต่อไปฮะ มาไหมมาไหม อันนี้มันเพิ่มเพื่อนเรานี่หว่า อ้าว ทำไมเล่นไม่ได้เมื่อกี้นี้ ปิงค่อนข้างเยอะนะคนดูนะเกมนี้ผมพูดเลย ไปฮะ อืมเล่นรอบสองรอบแม่งติดปิงนะปิงเยอะคนดูก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม Rainbow Six Mobile นะสำหรับใครที่อยากโหลดมาเล่นก็ไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเด้อสำหรับวันนี้พี่โก้กตรกรเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าหวานเจี๊ยบ